สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอธิวิทย์จิตต วันนี้ผมจะมาอ่านมาตราแม่กน ให้เพื่อนๆ ฟังครับ มาตราแม่กนมีอยู่6ตัว มี นอหนูยอหญิง รอเรือ นอนีน รอจุฬา
เป็นตัวสะกด
เป็นตัวสะกดครับ
อ่านแบบสะกดคำค่ะ
เบิกบาน
สะกดคำลูก
บอเอกอเบิก บออานอบานเบิกบาน บออานอบานไม่โทบ้านรอเรือนอเรือนบ้านเรือนขอ เรือนอเขื่อนนี่เขื่อนดออีนอดินเขื่อนดิน หออีนอ หินออนออนไม่อ่อนหินอ่อน ทออนอทอน งอเออนอเงิน ทอนเงินชอเอนอเชิญชอ อัวนอชวนเชิญชวน สออัวนอสวนผออะกอผักสวนผัก ทออะกอจัก สออานอสารจักสาร กออารอการ บออานอบานไม่โทบ้าน ลานบ้าน รออานอลานไม่โท ร้านคออาคาไม่โทค้าร้านค้า กออะงอกัน หออะนอหันกังหัน สออะ นอปันยออายาปัญญา กออาอาหออานอหาร อาหาร ผออานอผานไม่ผ่าน พอโอนอพลไม่โทพ้นผ่านพ้น ตอโอนอตนไม่โทต้นสอโอนอตนต้นสนดอโอนอดนตรอรอยีทีดนตรี
ดนตรี
ดนตรี ปออีพีขออารอขาน ปีขาน บออานอบาน ออือนอ ยืนไม่ชื่น บานชื่นยออือนอยืนยออะนอยัน ยืนยันต่ออะ นอสันยออานอยันสัญญาณ ออานออ่านไม่เอกอ่านขอเอียนอเขียนอ่านเขียน พอ เอียรอ เรียน ขอยออะนอขยันเรียนขยัน วออะนอวันทอเอนอเพนวันเพ็ญตอเอนอเต็นไม่โทเต้นลออำลำเต้นลำชออำชำนออานอนานชำนาน กออาลอการคออูนอคูนการคูนปออู นอปูน ปออะนอปันไม่โทปั้นปูนปั้น โออะ นอ อันชออะนอชันอันชัน วออะนอวันจออะนอทอรอกลันจันวันจันทร์ สออะนอสันยออายาสัญญา
นัองมิกคะเราจะต้องเจอตัวสะกดตัวอะไรบ้างถึงจะต้องออกเสียงเหมือนมาตรากลที่มีนอหนูเป็นตัวสะกด
มี ยอหญิง
ยอหญิง
นอนีน
นอเนน
ลอจุฬา
ลอจุฬา
ลอลิง
ลอลิง
รอเรือ
รอเรือ
ลอลิง
ลอลิง ครบยังคะ มีห้าตัวใช่ไหมคะถ้ามีเป็นตัวสะกดจะออกเสียงเหมือนตัว
นอหน
อะไรสะกดูลูกโอ้เก่งมากอ่ะทีนี้ลองอ่านเป็นคำให้เพื่อนๆฟังค่ะเริ่มที่คำแรกอ่าน
เบิกบาน บ้านเรือน เขื่อนดิน หินอ่อน ถอน ทอนเงิน เชิญชวน สวนผักจักสาน การบ้านร้านค้า กังหันปัญญาอาหาร ผ่านพ้น ต้นสน ดนตรี
ดนตรี
บนดนตรี ปีขลาน บ้านลือ บานชื่น ยืนยัน สัญญาณ อ่านเขียน เรียว ขยัน วัน
เพียรขยัน
เพียร ขยัน วันเพ็ญเต้นรำชำนาญ การคูณปูนปั้น อัญชันวัน จันทร์ สัญญา
เมื่อเราอ่านจบแล้วเราต้องทำยังไงคะ
ขอบคุณ
ก็ขอบคุณทุกครั้งค่ะต้องพูดด้วยค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เก่ง